สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม ที่มีชื่อว่า Mental ไม่รู้อ่านงี้หรือเปล่านะครับ ก็เกมนี้ อยู่ในเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลเลยเหมือนอยู่สักอย่างนั่นแหละครับ อยากรู้ก็กด new game แค่นั้นแหละ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันรกจังวะ มันรกมากๆพัดลม เหมือนเนี้ย ด้านข้างนี่เหมือนหลอดไฟนะ ใครก็ทำรกวะ เดี๋ยวซัดให้ด้วยเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้ว เฮ้ยดันได้ครับ จับได้ปะเฮ้ย จับได้ เอาละ เอาละมันกูละทีนี้ ว้าว ไปทางไหนก่อนดีครับทุกคน ไปทางไหนก่อนดีครับ ไปทางนี้แล้วกันนะ โอเค เอาล็อกนี่หว่า เอาไปทางนู้นเนี่ยถูกแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องเอานี้ไปด้วย เขาเรียกว่าป้องกันตัวครับ มันคือการป้องกันตัว โอเคครับ โอ้ my god โอ้ my god เอาเปิด2ประตูไม่ได้เหรอ มันเปิดได้แค่ประตูเดียวอ่ะ เดี๋ยวซัดให้ด้วย เอ้า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอานี้ไปเลย มาดิ นี่คือหอก กูแทงนะ ขอบอก มันเงียบจังวะ ฮัลโหล เอ้ย มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ย มันใช่เวลานอนไหมเอ้ย skeleton นี่หว่า มี creeper ป่าวะ โอ้เจ็บปากว่ะ แม่ง ไม่น่าไปกัดปากตัวเองเลย กินข้าวอยู่ดีกัดปากตัวเองเฉย เราต้องไปไหนครับ เราต้องไล่เปิดประตูก่อนนะครับ ประตูนี้เปิดได้ไหม มิได้นะครับ โอเค นี่ได้ โอเค เรามาทำอะไรครับที่นี่ โครงกระดูกนอนตาย กันหมดเลย ประตูนี้นะครับ เสียงอะไรวะ ปิดประตูก่อน มารยาทดี นี่ก็แขนนะครับ แขนหรือส้นตีนวะ โอแขนนะครับ นี่คือแขนนะครับ นี่ก็คือหัวนะครับ อย่ามองเป็นลูกบอลนะ โอเค แล้วก็ โอเค บ้านอันนี้ใช่ไหม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ปิดดิ ใครเขา ASMR วะ แล้วมอไซค์ที่ไหนมาแว้นแถวบ้านกูเนี่ย โอ้โห นอนสบายเลยนะ สงสัยจะหลับยาวแหละดูทรง โอเคครับ โอเค ไหนอันนี้มั่ง เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยปิดปิด ปิด ASMR กันนะ ASMR กันนะโอ้นี่นอนหดเลยครับ สงสัยกลัวจัด นอนหดเลยสงสัยจะฝันร้ายนี่คืออะไรวะเนี่ย เห็นหลายห้องแล้วนะอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรวะ เมื่อกี้ใครทำเสียงวะเดี๋ยวซัดนะเดี๋ยวซัดให้ด้วย อย่าร้อง เฮ้ยเฮ้ย ปิดปิด กูขอโทษ กูผิดไปแล้ว ขอโทษใครวะเนี่ยแล้วกูไปเหยียบเขาอีก ลบหลู่นี่มันคือการลบหลู่นะเนี่ย นี่มันเกมล่าท้าผีนะครับ เหยียบทั้งตัวเลยกู นอนแผ่เลย สบายใจ โอเค อย่ากลัวนะครับอย่าสติแตกกูปิดก่อนแหละ เฮ้ย อ้าว ตายแล้วกุญแจครับ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว ได้ยินเสียงคนเดิน เอาแล้วไง เอาแล้วไงกู มิหน้าเลยวะ กูรีบปิดด้วย เสียงอะไรวะ นี่เสียงมันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้นี่กูแทงนะกูตีหน้านะเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเก้าอี้เราจะไปฆ่ามัน สมาลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูมีเก้าอี้กูมีเก้าอี้ อย่าถ้าไม่อยากหน้าแหกอย่าออกมา แค่นั้นอย่าออกมาอย่าออกมา โอเค โอเคตอนนี้เรารอดละ เฮ้ยใครเคาะประตู มึงไม่ต้องมารยาทดีก็ได้ นะเอาแล้วกูหยิบอะไรมาอีกเนี่ย กุญแจแล้วครับ กูเล่นนี้เลยเอาดิ เอาดิ เอาดิครับ เดี๋ยวนะตั้งหลักดีเปิดประตูตั้งหลักเลย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มาดิ มึงเข้ามา มึงเข้ามา ถ้ากูยกศพได้เนี่ยกูยกได้นะถ้ายกศพนี่กูยกเลยนะ เดี๋ยวปล่อยเปิดใหม่ครับ โอเค โอเค เอาจะประตูมันเปิดปิดเองครับเนี่ย โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเตะหัวหลุดด้วย เริ่มไม่ชอบหน้าละ โอเค โอ้ เกะกะไอ้เก้าอี้ ออกไปครับ โอ้ กูปิดทำไมอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอ้า ไม่ห้องนี้เหมือนเดิมแล้ววะ เอ้า มึงอย่าลุกขึ้นมานะ กูเตะหลับนะขอบอก ดูหน้าแต่ละคนเดียว กำลังฟินนะขอบอกเลย ถ้าลุกขึ้นมานี่กูออกเกมหนีนะ ทำอะไรกูไม่ได้ด้วย โอเคครับ ทำใจ ทำใจ พร้อมเดินจากไป มาเร็ว มาเร็ว เก้าอี้มันล่องหน อ้าวแล้วไงล่ะกู อ้าวแล้วไงล่ะกู โอ้ย อย่าไปกลัวครับ กูไม่กลัว กูมีเก้าอี้พร้อมจะฟาดหน้ามึงทุกเมื่อ เมื่อมึงออกมานะขอบอก ขยะด้วย เหม็นนะขอบอกเข้ามาเนี่ย อ้วกแตกนะครับ เฮ้ยปาได้ด้วย กูปาเข้าหน้าแล้วทีเนี้ย มาดิ โอเค นี่ก็เดินวนที่เดิมนะครับ ไข่นาฬิกา เสียงนาฬิกามาจากไสวะ โอเค พร้อมเดินเข้าไป พร้อมแล้ว อ๋อ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงคิดดีๆนะ ว่ามึงเล่นกับใครอยู่ คิดดีๆนะ คิดให้ดีๆนะ คิดเยอะๆ ว่ามึงเล่นกับใครอยู่ โอเคครับ ใครกูขี้ไม่กดวะ แม่งเหม็นไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยไม่เจอครับ ไม่เจอ ไม่เจอ โอเค โอเค พร้อม พร้อมเดินจากไป พร้อม เอากดนั่งให้ด้วย ตึงดึดตึงดึด ขี้ลาดไปเนี่ย ไม่ลาดอีกแล้ว ห้องน้ำคนอื่นเขาก็ใช้ด้วยกันนะ เฮ้ยมึงใช่ไหมที่มึงขี้ไม่กด ขี้ไม่กดเหรอนี่ดมดมไปถ้ากูหยิบขี้มาได้กูหยิบให้มึงแล้วนะ ไปต่อครับ อย่าไปกลัว โอเค โอเคไอสัตว์นี่กูเล่นเอาลาดอยู่ปะเนี่ย อารมณ์เหมือนเอาลาดเลยนะครับ เอาลาดเดี๋ยวกูจะเอาเกมมาเนี่ยออกจากเกม โอเคขี้ไม่ลาดอีกปะเนี่ย ไม่ลาดเลยนี่ลาด ขี้ไม่ลาดเลยขี้ไม่กด สะอาดดีนะครับ ตรงนี้มีใครนอนด้วยอ่ะโอ้โหกูนอนเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ อย่านะ อย่านะ อย่านะครับ โอเค เรามีถังขยะ เป็นเพื่อนเรานะครับ เว้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวกูท็อปเกมก่อนกูท็อปเกมก่อน โอ้ย มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเคครับ เสียงเป็นไรวะเนี่ยเสียงเริ่มสั่นหรือสั่นไหมวะ นี่ขี้ไม่ลาดอีกแล้ว มันต้องไปไหนต่อเนี่ยต้องเปิดประตูไปเรื่อยใช่ไหม โอเค โอ้ย โอ้ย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 